กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถบัส Channel คือเก่าเด้อค่ะ มื้อนี้รถบัสก็พาพี่น้องมาแหย่ไข่มดแดงค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องรถบัส Channel แหน่เด้อค่ะ ก็พอดีมื้อนี้แฟนสิไปเฮ็ดงานเนาะค่ะ แม่ย่าเพิ่นก็เลยให้แหย่ไข่มดแดงไปฝากลุงเนาะค่ะ ก็หาแหย่เอาเลาะเรือนนี่ล่ะค่ะพี่น้อง โอ้ มดแดงกัดค่ะ พอดีรังมดแดงมันอยู่ต่ำเนาะค่ะ ก็เลยเอาไม้น้อยน้อยมาแหย่ตีลงเอาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ รังแรกแหกหมานค่ะพี่น้อง มีแต่ไข่ตึงๆค่ะ ก็ได้พอกินอยู่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปแหย่รังสูงๆก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ นี่ค่ะพี่น้องก็ได้ตื่มกันอยู่เนาะค่ะ มีแต่ไข่ตึงๆค่ะพี่น้อง นี่ก็อีกรังหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเราก็เอาไปเทออกก่อนนะคะ เดี๋ยวมดแดงมันสิกัดไข่มันเนาะค่ะ ซุมที่เราแหย่ก่อนอยู่แล้วเราก็เทใส่น้ำไว้แล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ที่เราใส่น้ำเรากันมดแดงตายเด้อค่ะพี่น้อง กันแม่มันตายค่ะ ถ้าเราใส่แป้งคือแม่มันตายเนาะค่ะ เราก็สิใส่น้ำเอาเนาะค่ะ เดี๋ยวคนๆให้มันลงจักหน่อยก่อนนะคะพี่น้อง เราใส่น้ำเวลาแม่มดแดง เราเอาแม่มดแดงออกนี่มันก็ฟื้นขึ้นคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวไปหาแหย่เบิ่งอีกก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้องเราก็มาแหย่อยู่ข้างทางอยู่หน้าเรือนเราเนาะค่ะ ก็ได้ไข่หลายเติบอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ ได้เทิงไข่เทิงแม่เป้งเนาะค่ะ เดี๋ยวเอาลงไปทุ่งนาไปให้แม่ย่าเพิ่นเฮ็ดเอาแม่เป้งก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมารับชมกันเนาะค่ะ
กิน
กิน
กิน สิกินบ่
ผู้กิน
จังไปไทยอันเมียม เอาพระเขาทัด
อันนี้อะ
โอ้
ผู้กิน
ชมชมชมพี่อะ
ลูกสาวมักๆค่ะพี่น้องมาขอกินล่ะค่ะ
หลายเด้
หลายเลยอะ เอากินกินเด้อ
เอาแนว เอาใบตองมาใส่อันนั้น ไปกินข้าวต้มหัวหงอกไป ห่อสุกแล้ว
เอา
กิน
โอ้ย ผู้สิกินก็ได้
กินหลายแท้ เดี๋ยว
เอามดแดงสิกัดแล้ว
ไม่ได้เงินมาจักบาทบ่
แหย่อยู่เฮือนได้ไง กับอยู่ข้างทางหม่องต้นผักขี้เหล็กนี่
ไม่ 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 ร้อยกินยังนั่น
กินยังก็กินตัว บ่มีเงิน
ถ้าขอกินไข่มดแดงนำยาย
เนี่ยใส่เหี่ย
โอ้ ผมไม่จะไปใส่ใส่ไหมเนาะ
กิน
อยากกินขอนำยายติล่ะลูก
ขอ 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 อ่ะ พี่ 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 อ่ะ กินแต่อันขาวๆ นะ อ่ะ
แม่ย่าเพิ่นก็เลือกไข่กับแม่มดแดงออกจากกันอยู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ไม่ มากินได้กินดีแท้นี่ มันมาจักแมงป่องบ่ฮะนี่
เอา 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 เมื่อละบัดนี้ เอา เอา
เออ
เอา เอา
ภาพอาจจะสั่นแหน่ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อค่ะ แซ่บบ่ล่ะ
อย่ามาบ่าย
แม่มันสิกัดเด้อลูก
อย่ามาบ่าย อย่ามาบ่าย
กินแน่
เฮ้ย บ่ให้กินแม่นละ
น้อยกินแน่
ต้มหัวหอกกินกันเขา
หน่อยกินแน่ อย่าเฝ้ามาใกล้แล้ว ทอจะให้กินน้ำดอก
มีแต่ไข่ตึงๆ ค่ะพี่น้องค่ะ คนน้อยก็มาขอกินแล้วเนาะค่ะ
ได้เพิ่นเฮ็ดแล้วล่ะ
ก็ได้ยินเสียงคนหลายจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง พอดีมื้ออื่นไอ้แม่ย่าเพิ่นสิเอากระดูกปู่เข้าธาตุเนาะค่ะ ก็พอดีเขาเจ้าก็มาซอยห่อข้าวต้มเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
บ่ยากดอกถ้าไปวัด
ค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้รถบัสก็ต้องขอตัวจบวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อค่ะ มื้อหน้าฟ้าใหม่ยังมาพ้อกันคือเก่าเด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ก็สิมีผู้ใดกับแต่พี่แต่น้อง